สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่อง quantifier หรือว่าคำที่ใช้บ่งบอกปริมาณนั่นเองค่ะ ดิฉันนางสาว Chalita kuawong เลขที่ 10 ค่ะ
ดิฉันนางสาวปุณยพรแก้วศรีสุขเลขที่16ค่ะ พวกเราอยู่ชั้นม.5/1 ค่ะ
ค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกนะคะ some ใช้เมื่อต้องการกล่าวถึงปริมาณที่ไม่มากมาย และมักใช้กับกริยาพหูพจน์และไม่กำหนดจำนวนค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ subject บวก have บวก some บวก plural noun หรือว่าคำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ any ใช้ในประโยคคำถามและปฏิเสธ และใช้ได้ทั้งกับคำนามที่นับได้แล้วก็นับไม่ได้ค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ subject บวก verb บวก any บวก uncountable noun แล้วก็ countable noun ค่ะ ต่อไปค่ะ much ใช้เมื่อต้องการกล่าวถึงปริมาณที่เยอะมาก และมักใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ หรือว่า uncountable noun นั่นเอง เช่น water, rice, sugar แล้วก็ money ค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ subject บวก verb บวก much บวก uncountable noun ค่ะ ต่อไปค่ะ many ใช้เมื่อต้องการกล่าวถึงจำนวนของสิ่งของที่มีจำนวนเยอะ และมักใช้กับคำนามที่นับได้ที่เป็นพหูพจน์ค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ subject บวก verb บวก many บวก plural noun หรือว่าคำนามพหูพจน์นั่นเองค่ะ ค่ะ a lot of หรือว่า plenty of ใช้เมื่อต้องการกล่าวถึงจำนวนมากหรือคำนามนับได้ countable noun เช่นคนหรือวัตถุ เช่น book, apple, car, people เป็นต้นค่ะ โดยทั่วไปแล้ว a lot of และ plenty of สามารถใช้แทนคำว่า many ได้แต่มีความหมายที่สามารถให้ความเน้นได้มากกว่าค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ subject บวก verb บวก a lot of, plenty of บวก noun ค่ะ คำต่อไปนะคะ few ใช้เพื่อแสดงจำนวนน้อยหรือไม่มากนักของสิ่งของหรือบุคคลโดยมักใช้คำนำหน้าคำนามนับได้พหูพจน์ค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ subject บวก verb บวก few บวก plural noun คำนามพหูพจน์ค่ะ
Several เป็นคำบอกปริมาณสิ่งของจำนวนมากกว่า 3 ชิ้นขึ้นไป แต่ไม่มากเท่ากับ many และคำนี้จะตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์ โครงสร้างนะคะ subject บวก verb บวก several บวกคำนามพหูพจน์ค่ะ Most ใช้เมื่อต้องการกล่าวถึงจำนวนส่วนใหญ่ของสิ่งของใช้กับคำนามพหูพจน์ที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง โครงสร้างนะคะ most บวกคำนามพหูพจน์บวก verb บวก object ค่ะ None นะคะ ใช้แสดงว่าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่มีเลย ใช้ได้กับคำนามทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ none บวก noun บวก verb ค่ะ Is ใช้แสดงว่าเรากำลังพูดถึงแต่ละบุคคลหรือสิ่งของในกลุ่ม ใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ โดย is ยังสามารถใช้กับคำนามพหูพจน์ได้อีกด้วย แต่ต้องตามด้วย of เสมอ โครงสร้างนะคะ is บวกคำนามเอกพจน์บวก verb ค่ะ Every ใช้เมื่อต้องการกล่าวถึงสิ่งของที่เป็นทั้งหมด และใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์เท่านั้น โครงสร้างนะคะ every บวก singular noun บวก verb ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้